สนับสนุนโดยร้านหูฟังไฮไฟจำหน่ายอุปกรณ์และหูฟังและอ c เซสซอรี่ต่างๆ เช่น สายแปลงหูฟังและแผ่นรองเมาส์ จำหน่ายแล้วมากกว่า แปดร้อย ออเดอร์ สนใจลิงก์ใต้คลิปได้เลย ขอรับครับผม
อืม อุ้ยลืมล็อกหมวกกันน็อก สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ vlog ขับรถซื้อแกงคันนี้ ก็ไม่ได้ขี่นานแล้วนะครับ ก็ที่ผ่านมาก็เป็นแบบผมขายทาง Shopee เยอะนะก็เป็นปิกอัพหมดเลยนะครับ รถเขามารับถึงบ้าน <laughs> ก็ไม่ได้เอาคันนี้ไปขี่เลย วันนี้เป็นของ Lazada นะฮะ ก็จะต้องเอาไปส่งที่ เอ่อผมทำเป็น drop off นะครับ Lazada ความจริงเขามี pick up แหละนะฮะ แต่ว่า ผมชอบเป็นทำเป็น drop off มากกว่านะครับ มันเราได้ไปแบบเปิดหูเปิดตาบ้างนะครับ อยู่บ้านเล่นเกมก็เบื่อนะเดี๋ยวโอ้ นี่ เอาขี้ฝุ่นออกก่อน น้ำมันน่าจะ น่าจะถึงปั๊มนะ ผมเปิดดูน่าจะถึงปั๊มอยู่ นะครับ ถึงหรือเปล่า <laughs> ถึงอยู่แหละนะฮะ ถึงนะ ถึง <laughs> นะครับ ก็ขอบคุณลูกค้าทาง Lazada ด้วยนะครับ ที่สั่งเข้ามานะครับ อันนี้เป็นสายแปลงหูฟังนะฮะ อันนี้ผมถ่ายวันที่ ยี่สิบสองเปล่าเอ่อยี่สิบสองนะ <laughs> วันที่ ยี่สิบสอง นะครับ คลิปนี้ถ่ายวันที่ ยี่สิบสอง ก็ขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆเลย แล้วก็ขอบคุณลูกค้าที่สนับสนุนมาทาง Shopee ด้วยละกันนะครับ แต่ Shopee จะเป็น Pick Up นะฮะ เพราะว่าผมไม่ได้ไปส่งเองนะฮะ เพราะว่าต้องรอรถให้รถมารับนะฮะถึงที่นะฮะ โอเค สตาร์ทติดไปนะ ถ้ารถมารับก็นานหน่อย นะครับ อาจจะบางบางครั้งเขาก็นานนะครับ บางบางวันก็ไวไว <laughs> มาไวอยู่นะฮะ แต่มันไม่ไวเหมือน drop off ที่ผมทำณตอนนี้แหละนะครับ โอเคเนาะ สตาร์ทก่อน <coughs> อุ้ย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  รุนแรงรุนแรง เฮ้ย อย่างงอแงดิ มาละ โอ้โห <laughs> โอเค โอเค น่าจะติดมือแล้ว ติดมือแล้ว เออ ใจเย็น ใจเย็น เออ อย่าดับ อย่าดับ โดด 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 อะไรอีก เออ
บอกว่ากาส้มจีนเลยเหรอ
เออ
กาส้มจีนแปลไว้
ส้มจีน
เออห้าสิบบาท
เหมือนเหมือนแหนมป่ะส้มจีน <laughs> ยัดกระเป๋าแป๊บนึง โอเค มาละ ปีนให้จิมได้ <laughs> ในซอยก็ขี่ช้าๆหน่อย เอ้ย เครื่องน่าจะร้อนแล้วเหรอมั้ง เบิ้ลไปสองสามที อ้ายได้ออกมาขี่รถเล่นนี่มันสนุกดีนะ เฮ้ยอย่าดับอย่าดับ แต่ก็ เครื่องเย็นมันอาจจะมีแบบเนี่ยกระตุกนิดนึงนะ แล้วก็ไม่ค่อยดึงด้วย เครื่องเย็นนะ มันเป็นไรไม่รู้ครับ นะแรกๆมันจะไม่ดึงเลย เหมือนเหมือนน้ำมันเครื่องมันอุณหภูมิมันไม่ได้อะ แต่ แต่อากาศตอนนี้ <laughs> สุดยอดเลยนะ เริ่มร้อนแล้วอ่ะ ไปก่อนค่อยแวะหรือว่ากลับมาแวะกลับมาแวะเอ้ย ขากลับค่อยแวะดีกว่า เดี๋ยวต้องไปอันนี้ก่อนส่งพัสดุก่อนเดี๋ยว เดี๋ยวเขาพักเที่ยงกันนะตอนนี้สิบเอ็ดโมงกว่าแล้ว โอ้คุณยายปั่นอย่างนี้เลยเหรอ แต่เปิดแล้วรู้เรื่องนะเสียงท่อนี่ เร้าใจจริงนะครับกระทิงแดง <laughs> นี่ <laughs> เอ้ยหรือว่าแวะก่อนเลยวะ ขี้เกียจแวะว่ะแวะแล้วนานนะ นี่ร้านนี้ เดี๋ยวค่อยมาแวะแล้วกัน แสงได้ไหมเนี่ยโค้งอีกรอก่อนแล้วกัน เออขับขับกลางเส้นเหลืองนะพี่ขับกลางเส้นเหลืองนะ โอ้ยรถมาข้างหน้าว่ะเล่นไม่ได้ <laughs> สามสิบมั้งเนี่ยพี่แกขับเนี่ย ผมจะขึ้นเกียร์สี่โดยไม่เปลี่ยนเกียร์นะ นี่เกียร์สี่ฮะ มาช้า ความจริงต้องเชนสามก่อนนะ เวลาจะแซง พอเห็นตัวนี้เห็นรถไม่มีก็เลยแบบ เออเอาหน่อย ได้ยินเสียงท่อแล้วนอนหลับแล้วคืนนี้ <laughs> ผมเป็นโรคติดแล้วฮะติดเสียงท่อครับผม นี่เรื่องจริงเลยนะเนี่ย <laughs> แต่กลางคืนผมไม่เอามาวิ่งนะครับรถคันนี้ ไม่วิ่งหลังหกโมงอ่ะเออ กลางคืนนี่อย่าวิ่งเลย รบกวนชาวบ้านเขานะ เรามันโตแล้วแล้วครับผมเออ ไอ้ท่อมันยังยิงอยู่เปล่าวะ น่าจะยิงอยู่แหละ แต่อย่าเลย รีบไปเถอะ เดี๋ยวเขาพักเที่ยงนี่ขี้เกียจไปรอนะ เป็นชั่วโมงเลยนะ คลิปล่าสุดน่าจะ เดือนที่แล้วมั้ง
ที่หล่อขนาดนี้เป็นของคุณนะ
ที่เอามาขี่ก่อนปีใหม่อ่ะ เออ ถ้าจำไม่ผิดนะ ยังไงเนี่ย ผมเห็นคุณตาอันนี้ไงจักรยาน <laughs> เผื่อเยอะหน่อย คุณตาบอก จะไปซ้ายก็ไม่ได้ <laughs> ขวารถมาอีกเฮ้ยเฮียเอ้ยโทษ ผมเข้าตาเดี๋ยวเดี๋ยว
ที่หล่อขนาดนี้เป็นของคุณนะ
ถึงพอดี ต้ม ระเบิดไม่ดังแล้วเครื่องร้อนแล้ว โอ้ยผมก็ยาวเลย อยากไปตัดผมมากกว่านะตอนนี้ เยอะ <laughs> ไม่ได้ขี่นาน จะตกถนนแล้ว <laughs> อ่าจอดตัวนี้แหละล่มไหม ใช่ไหมล่มมาก โอเคเดี๋ยวส่งพัสดุก่อนรอแป๊บเห็นมาเรียบร้อยแล้วป่ะ เดี๋ยวรถไปเติมน้ำมันก่อนนะครับผมพอดี <laughs> น้ำมันเนี่ย มันใกล้จะหมดแล้วนะ <laughs> เออ วิ่งหลายรอบแล้วไม่ได้เติมนะฮะถึงน่าจะถึงกันแล้วมั้ง ไม่ถึงก็จวง <laughs> แต่อย่าเลยนะฮะอย่าขอขอร้อง อย่าเพิ่งหมด รอบต่ำยังโดดอยู่นะ ผมก็ไปตามเขาเลยแหละฮะ ไปขวาเหมือนกัน อย่าเปิดอย่าเปิด <laughs> ช้าๆดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยซัด กลัวน้ำมันจะไม่ถึงปั๊มมันเนี่ย <laughs> เมื่อกี้เล่นซะเยอะเลย เอาจริงนะขี่รถเอ่อขี่ช้าก็ขี่ไวมีผลนะก็ อันนี้ผมลองแล้วผมลองแล้ว คือ ผมวิ่งแบบประจำเนี่ยเพราะผมขี่ขับแบบช้าๆน้ำมันเหลือขึ้นมาเยอะเลย <laughs> แต่ว่าซัดเต็มตลอดถ้าซัดเต็มตลอดมัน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 หมดไปนิดนึงอ่ะ คือ คือไอ้เข็มเข็มไม่ดีนะเข็มคันนี้ไม่ดี แต่ว่ากะเอาอะนะครับ ถ้าเติมหกสิบมันประมาณลิตรเท่าไหร่วะลิตรกว่าแหละลิตร ลิตรสองมั้งนะฮะลิตรสองลิตรสี่แหละ ก็กะเอาวิ่งประมาณ ห้าโลหรือเปล่า ห้าโลวันละสิบโลวันละสิบโล วิ่งหกวันหกสิบโล ลิตรกว่า แต่ไม่มันไม่ไม่ไม่หมดหรอกครับลิตรกว่าไม่หมดหรอกเพราะว่ามันก็ยังเหลืออยู่ในถังอีกเพราะว่าผมผมต้องสำรองไว้ไง ถ้าเราจะกะพอดีเป๊ะเดี๋ยวมันก็จะหมดไง <laughs> เออมันก็จะเหลือในถังนิดนึงอ่ะนะครับ ก็เลยแบบเออสะสม คนสวยคนสวย น้องคนนี้เคยเห็นนะ ตอนไปเที่ยวสงกรานต์ปีที่แล้วแล้วมั้งถ้าจะจำไม่ผิดนะผม แต่สวยนะสวย <laughs> แหม ช่างทำให้หัวใจตื่นเต้นตื่นเต้น แต่น่าจะมีแฟนแล้วล่ะดูจากความสวยแล้วนะไม่เหลือ โอเคถึงปั๊มแล้วอุ้ยรถมาอีก แชท เอาดีเซลไหมหกสิบ <laughs> รอเล่น เอาโซฮอครับหกสิบครับหกสิบบาท หาใบซาวก่อน <laughs> สองสาม ครับผม หนึ่งจุดสาม โอ้โหยางก็แข็งเหลือเกิน <laughs> ไม่น่าเติมเลยเมื่อกี้ ไปครับได้เวลาครับซัดเต็มแล้ว โอ้ แรงจริง โอ้โห วินวินวิน น้ำมันมีแล้วจัดเต็มครับผม <laughs> แต่ถ้าขี่อย่างนี้ทุกวันตายนะครับ <laughs> หมายถึงค่าน้ำมัน <laughs> ตอนนี้อากาศร้อนนะครับ ไม่ค่อยมีรถเท่าไหร่ นะฮะ แต่ก็พอมีอยู่ รูดซิปกระเป๋ายังรูดแล้วนะ เงินหายเนี่ย งานเข้า แต่ก็ไม่ไม่มีไม่กี่ <laughs> ไม่ ไม่กี่บาทแล้วแบงค์ยี่อย่างงี้แบงค์ยี่ <laughs> กระเป๋ามีแต่แบงค์ยี่ตอนนี้ รถไอ้ท่อเนี่ย รอบต้นไม่มาเลยครับ แต่ปลายนี่จัดเลยอะ โอ้โห อยากวัดความเร็วเหมือนกัน แต่ว่าไมค์ไม่ดีนะฮะ ต้องให้รถที่ไมค์ดีๆมาเทียบนะฮะ อะไรเข้าตายอีกแล้ว โอ้สุดยอด หนึ่งจุดสามลิตรนะก็หกสิบบาทนะครับ ลิตรลิตรลิตรสี่สิบนะ สี่สิบนะครับผม <laughs> แพงจัดๆเลยเวลานี้ วันที่ยี่สิบ เอ้ยยี่สิบสองกุมภาพันธ์ครับผม ราคาน้ำมัน บอกแล้วราคาน้ำมันบ้านผมนี่แพงนะฮะ แพงกว่าในเมืองอีก เผาน้ำมันซะหน่อย ไหนๆก็ออกมาวิ่งแล้ว เฮ้ยลุง ยังไงนะคุณลุงอ่ะ อย่าเด้อคุณลุง อย่าทะลึ่งเด้อลุง <laughs> เสียวเหมือนกันนะ เวลาเห็นแบบ ผู้สูงอายุเขาขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยต้อง เราต้องระวังไว้เลยนะครับ เพราะว่า บางครั้งการได้ยินของเขาก็อาจจะ ลดลงนะครับ ประสิทธิภาพการได้ยินสายตาอะไรประมาณนี้นะครับ ผมเห็นนี่ผมก็จะระวังเป็นพิเศษ ร้อน โอ้ยร้อน ร้อนเท้าตอนนี้ โอ้ย <laughs> ความร้อนท่อขึ้นน่ะ ให้ตายเถอะ ไม่น่าซัดเลย <laughs> ก็ไม่ไวเท่าไหร่นะ ก็ดูในกล้องเอาก็ไม่ไม่ไวเท่าไหร่ สักหกสิบได้ เจ็ดสิบ เสียงมันดังเฉยๆนะ <laughs> อะไรมันจะเข้าตาอยู่เรื่อยเลยฝุ่นเหรอ เดี๋ยวแวะ ไม่ยิงเลย แสดงว่าอาการเผาไหม้นั้นดี เอา เอาเครื่องดึงไว้ โอ้ยสูงสูง ป้าอยู่หรือเปล่า จ่ายก้าหนังมันวะ <laughs> แต่ได้ห้าสิบบาทวะไอ้แต่นวะ
เอ่อกัดส้ม
เออส้มจีน <laughs> ครับ ส้มจีนครับ ครับผม ไปบ้านนาคาครับ <laughs> ตรงนี้เป็นโค้งนะ เวลาออกก็ระวังนะ <laughs> ดึงทุกเกียร์จริงนะรถคันนี้ โอ้โหตั้งแต่ไปทำคลัตช์มานี่ก็แจ่มเลยนะ แต่ว่าผมรู้สึกว่าเหมือนมันเหมือนมันจะไหม้อีกแล้วนะ <laughs> เออความรู้สึกเหมือนแบบเหมือนก่อนก่อนก่อนที่ไปทำคลัตช์อ่ะเออความรู้สึกเหมือนกันเลย เหมือนมันจะไหม้อ่ะ <laughs> โอ้ ยิ่งเปิดยิ่งคำรามนะ ปัง โอ้โหมันต้องอย่างนี้เออเออเออสามสี่เลย ว้าย <laughs> ดีที่เบรกทัน ปัง <laughs> รถผมมาเบรกดีแล้ว ค่อยๆขึ้นแลน ซอยนี้เขา ไปทำอ่าที่พักสงฆ์นะ นะมีรถออกมาด้วย ใจเย็นใจเย็น มีป่ะไม่มีนะ <laughs> ต้องระวังนะครับในซอย รถเยอะ จุดมองไอ้จุดอับสายตามองไม่เห็น เออเออ เอ้ยอย่าดับอย่าดับ รู้สึกว่าแขนสั้นนะ <laughs> ไม่ได้ขี่นานแขนสั้นกว่าเดิม โอเคถึงบ้านโดยสวัสดิรูปนะฮะ โอเคปิดประตูรั้วอย่างปลอดภัยไป โอ้โห <laughs> เปิดเยอะไม่ได้อะคันเร่ง เอียด โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับขอบคุณลูกค้าที่ สนับสนุนนะครับมาทาง HiFi by eakapop นะฮะทาง Lazada นะครับผม แล้วก็สนับสนุนทาง Shopee ก็ RID HiFi หนึ่งร้อยด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะฮะแล้วก็ขอบคุณคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับวันนี้ผมได้เอารถไปวิ่งแล้วนะฮะก็อย่าลืมสนับสนุนกันเข้ามานะครับก็ขอบคุณมากๆเลยนะฮะก็ ถ้าไม่มีคุณผู้ชมผมไม่มีวันนี้อย่างแน่นอนนะครับท่อสุดยอดเลยแต่ ความร้อนมาถึงนี่เลยนะเนี่ยคือซัดเยอะไม่ได้ครับคือแบบนั่นแหละร้อน <laughs> มาแล้วนี่ลาไปก่อนครับกดไลค์กดซับกดแชร์ด้วยครับวันนี้ RID HiFi ลาไปก่อนครับพบกันใหม่ คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับอีกถ่ายอีกเมื่อไหร่ไม่รู้คลิป รถซื้อแกงเดือนละครั้งพอ <laughs> ไปแล้ว Goodbye.
Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah. You know I'm always honest, there ain't no way I'm ever stopping. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm